สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้านในอเมริกา สวยหรูน่าอยู่มาก ทัวร์บ้านหลังที่สอง บุ๋ม ตรีรัก ในอเมริกาสวยหรูน่าอยู่มาก ห่างหายจากจอละครทีวีไปนานกว่า 25 ปีเต็มๆ สำหรับนักร้องนางเอกยุค 90 บุ๋ม ตรีรัก ลักการดี ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ไม่รับงานละคร และเลือกที่จะไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกา 20 ปี แต่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ให้แฟนๆ ได้ชมกัน ให้หายคิดถึงอีกครั้ง ในเรื่องสายรุ้ง ซึ่งคาดว่าจะได้ชมกันในปี 65 แต่ล่าสุดช่วงส่งท้ายปีแบบนี้ บุ๋ม ตรีรัก ตัดสินใจบินกลับบ้านหลังที่สองที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง หลังไม่ได้กลับมาในเกือบ 2 ปี เพราะสถานการณ์โควิด -19 โดยเจ้าตัวระบุว่าได้เวลากลับไปบ้านหลังที่สองสักทีคิดถึง #ลอสแองเจลิส #บุ๋ม ตรีรัก #ตรีรักรักการดี #ไลฟ์สไตล์ #happy #บุ๋ม ตรีรัก #ตรีรัก Home Sweet Home กลับมาพักผ่อนที่คอนโดของตัวเองแล้ว คิดถึงเป็นที่สุด อยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะไม่ได้กลับมา 2 ปี โชคดีมีแม่บ้านที่ไว้ใจได้เข้ามาทำความสะอาดห้องให้ก่อนกลับมาทุกครั้ง เลยเข้าพักผ่อนได้ทันทีที่มาถึง ห้องก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ เพราะตอนนี้ไลฟ์สไตล์อยู่เมืองไทยมากกว่าแล้วอะค่ะ แฮ่แฮ่ #ลอสแองเจลิส #ฮอลลีวูด #my home #lifestyle #happy #follow me #บุ๋ม ตรีรัก #ตรีรัก #แคลิฟอร์เนีย #บุ๋ม ตรีรัก #ตรีรักรักการดี เอาเป็นว่าบ้านหลังที่สองของบุ๋ม ตรีรัก จะสวยน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ